นะครับพี่น้องม้วนซิวก็ได้ดังเดียวนะครับวันนี้จะทำโคปลาจูภูเขานะครับใส่ไว้รากชูนะครับเนี่ยฮะ เออเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเนาะดู คือปลาจูเนี่ยฮะไปกลางไซมาสดๆในทุ่งนาเลยนะครับเนี่ย ทุ่งนามาทุ่งนาภูเขานะครับเนาะเดี๋ยว เราจะมาคั่วใส่ผักแป้นแล้วก็ใส่ถั่วเน่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามากินกันนะครับว่าอร่อยขนาดไหนนะครับเนาะ
ค่ะ
เออมาครับพี่น้องนี่เรียกก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับปลาสุกภูเขานะฮะ นะฮะปลาจูตัวแบบนี้อร่อย อืมกินนะ อืม น้องๆเขาไม่ค่อยชอบกินปลานะฮะแต่ว่าเขาก็กินได้นิดนึง อืม อร่อย โคปลาจูภูเขานะฮะอืม ง่าย ปลาจูหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะคล้ายๆกับแบบรักกล้วยอะไรอย่างเงี้ย ปลากวันแล้วกินเลย อืม อร่อย นะครับน้ำยาสมุนไพร น้องเดินเขาไปตลาดนะครับ ยังไม่มาเลย สองสมมาพักทางอ่ะ เฮ้ยเอา ฮะ กัมพูดูเฮ็ดอย่างแทงอ่ะอืม อืม อืมตัวนี้อร่อยกินอ่ะ อืมไม่กลาง เขาเคยกลางปลาติดคอเขาก็เลยไม่กล้ากินปลา เห็นน้องเขาเล่าให้ฟัง ฝนก็ตกตกนะกินกับเอากินยาสมุนไพรแบบนี้อร่อย อืมสุดยอดเลย ฝนตกครับ อืม ว่าทำได้ไหนอ่ะ ให้หนู อะไรสุดยอด นี่ครับปลา ปลาจุ อืม โอเคครับพี่น้องมูนชิวก็ได้หลังดันก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปกินปลาอาจูโคภูเขานะครับเดี๋ยวน้องลินเขาก็มากินต่อนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มูนชิวคนใต้ดังแดนนะแฟนเพจและใน YouTube นะขอบคุณครับคลิปใน YouTube จะมีเยอะมากๆนะครับ วันหนึ่งบางครั้งมันจะลงชามสี่ห้าคลิปสี่อ่าสิบคลิปไปเลยนะครับแต่ในเพจมันลงยากนิดนึง มนก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับขอบคุณจริงๆครับ ปืดปืดปืดหนึ่งสองสาม